วันที่เยี่ยมญาติบอสพอเอ่ยปากผมแอบสะใจมาก ที่ได้เห็นคนโลภมากต้องมาติดคุกร่วมกันกับผม หลังจากพูดเสร็จบอสพอก็แอบหัวเราะออกมาเหมือนคนสติจะหลุดและคิดมาก คุณกันและคุณมีดาราชื่อดังต้องโทษคุกโดยบอสพอได้แสดงท่าทีไม่สลดใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว และเห็นเป็นความผิดพลาดจากความโลภของผู้เข้าร่วมมากกว่า บอสพอได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในวันเยี่ยมญาติ โดยระบุว่าการที่ผู้เสียหายบางส่วนขาดทุน จากการขายสินค้า ไม่ใช่ความผิดของเขาแต่อย่างใดผู้เสียหายเขาจ่ายเงินมาให้ดีไอคอนเราก็ส่งของตามคำสั่งซื้อไปให้ พวกเขาขายของไม่ได้เองก็เพราะไม่มีลูกค้าเองแล้ว จะไปรับของเรามาทำไมตั้งแต่แรก บอสพอลกล่าวอย่างเปิดเผยถึงความคิดส่วนตัวที่อาจสวนกระแสสังคม ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเราแค่เปิดโอกาสให้คนที่สนใจลงทุนในสินค้าจริงจังไม่ได้บังคับใคร และผู้ที่เข้าร่วมก็สมัครใจมาเองคนที่ลงเงินเยอะก็หวังผลกำไรเยอะเช่นกัน แต่ถ้าคุณขายไม่ออกเองจะโทษใครล่ะ บอสพอระบุถึงการลงทุนนี้ว่าเป็นการลงทุนขายสินค้าที่เขาเปิดให้เห็นโอกาสอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่การหลอกให้ลงทุน เรื่องนี้นำไปสู่ประเด็นที่บอสพอลยกขึ้นมาว่าคุณกันเคยเป็นผู้ชักชวนให้ลงทุนในเครือข่าย ไฮนี้เอง เขาจึงเชื่อว่าคุณกันควรนอนคุกมากกว่าจะกล่าวโทษเขาเพียงคนเดียว ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่กระจายไปอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียล บอสพอลฉลาดเต็มที่มีไหวพริบสูงและมองการไกล การวางแผนการทำธุรกิจแบบนี้สะท้อนถึงความฉลาดในเชิงกลยุทธ์ของบอสพอล ซึ่งมีทัศนคติในการวางแผนอย่างล้ำลึก โดยมีผู้ที่สนับสนุนบางส่วน ถึงกับบอสพอลฉลาดมากถึงมีถึง หนึ่งแสนเซลล์ เขาวางแผนรอบคอบเหมือนคนที่เติบโตมากับความยากลำบากในวัยเด็ก คนใกล้ชิดเผยว่าสิ่งที่เขาเผชิญในสังคมเมื่อครั้งเยาว์วัยอาจเป็นแรงผลักดัน ให้เขาสร้างกลยุทธ์ธุรกิจอย่างเฉียบคมในปัจจุบัน และคดีนี้อาจไม่ง่ายที่จะตัดสินได้เร็ว เจ้าหน้าที่ได้พยายามที่จะพิจารณาความผิดในกรณีนี้ว่าเป็นการหลอกลวงประชาชน แต่บอสพอยังคงยืนว่าโครงสร้างธุรกิจของเขานั้นไม่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ เนื่องจาก ดิไอคอนเป็นธุรกิจขายตรงที่พยายามขอจดทะเบียนให้ถูกต้อง แม้จะได้รับการจำกัดว่าไม่ตรงตามข้อกำหนดกฎหมายอย่างเคร่งครัด หากตีความเป็นแชร์ลูกโซ่จริง เจ้าหน้าที่บางส่วนเองอาจต้องเผชิญคำถามว่าเหตุใดจึงไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้ตั้งแต่แรก เนื่องจากมีข้อโต้แย้งและความซับซ้อนที่ต้องพิจารณาอย่าง หางรอบคอบ เชื่อว่าคดีนี้จะใช้เวลานานในการตัดสินอย่างแน่นอน แม้จะมีการเสนอคำฟ้องแก่บางกลุ่ม และได้รับการอนุญาตให้ประกันตัวบางส่วน แต่ฝ่ายที่ยังคงมีแนวโน้มเข้าแทรกแซงหรือมีอิทธิพลต่อพยานหลักฐานอาจไม่ได้รับสิทธินี้ ทนายความยังกล่าวถึงการใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างในฝ่ายต่างๆ ซึ่งส่งผลให้ทนายของบางคนต้องเปลี่ยนชุดทนายเพื่อป้องกันข้อกล่าวหาที่อาจกระทบต่อผู้ต้องขังรายอื่น ไม่ว่าคำตัดสินสุดท้ายจะเป็นอย่างไรชื่อเสียงของบอสพออาจโด่งดัง และได้รับการยกย่องในหมู่ผู้สนับสนุนมากขึ้น หากเขาพ้นโทษจากคดีนี้ ทั้งจากความสามารถในการวางแผนที่หลายฝ่ายมองว่าเหนือชั้น และนิ่งมากในช่วงเวลาที่คนอื่นอาจยากจะรับมือกับความกดดันของสถานการณ์เช่นนี้ จากจำนวนผู้เสียหายกว่า เก้าพันห้าร้อย คนบอสพอยืนยันว่ามีบางคนที่ได้รับประโยชน์ไปแล้ว ซึ่งเป็นพวกแม่ค้าหรือผู้ที่ได้กำไรจากการขายของก่อนหน้านี้ดังนั้น พวกเขาไม่ควรถูกนับเป็นผู้เสียหาย และบางรายที่เสียเงินไปก็เป็นเพราะขาดทักษะในการขายเอง หากบอสพอรอดพ้นคดีจะเป็นสัญญาณให้ธุรกิจลักษณะนี้มีการเจริญเติบโตในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง และอาจมีการทำตามรูปแบบ ดิไอคอน เป็นต้นแบบซึ่งเป็น ประเด็นที่หลายฝ่ายเริ่มแสดงความกังวล บทบาทของผู้มีอิทธิพลในสังคมสะท้อนให้เห็นถึงการตั้งคำถามว่าใครจะปล่อยให้คดีนี้จบลงโดยการกล่าวโทษที่ชัดเจน บอสพอยังคงแสดงจุดยืนว่าเครือข่ายธุรกิจที่เขาสร้างขึ้นนั้นไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงแต่อย่างใด โดยเขาเผยว่าบางครั้งผู้คนที่ลงทุนกลับเป็นผู้ไม่สามารถขายสินค้าได้เอง จึงกลับมาตำหนิและกล่าวหาเขาว่าถูกก่อโกง ในมุมมองของบอสพออาจมีหลายคนที่ไม่พอใจ หรืออิจฉาผลตอบแทนที่บอสบอสได้รับในธุรกิจนี้ และสำหรับผู้ที่ขายไม่ออกบางรายอาจรู้สึกว่าถูกโกง เพราะไม่ได้ผลกำไรตามที่คาดหวัง ถ้าคุณรับสินค้าไปขายถือว่าเราไม่ได้ฉ้อโกงบอสพอเน้นว่า ธุรกิจนี้มีสินค้าและโรงงานสนับสนุนเพื่อรองรับการขายโดยชอบด้วยกฎหมาย แม้จะมีสินค้าเป็นตัวชูโรงแต่มีข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้ว รายได้มหาศาลมาจากการขยายเครือข่าย เพื่อรับส่วนแบ่งมากกว่าจะมาจากยอดขายสินค้าจริงจัง หรือไม่มีผู้ที่เคยถูกชักชวนเผยว่า แม้บริษัทจะบอกให้ลองใช้สินค้าก่อนจึงค่อยลงทุน ข้อความที่ชวนให้เกิดความหวังเช่นนี้ได้ถูกโปรยไปทั่วบริษัทเพื่อดึงดูด ให้คนอยากเข้าร่วมเครือข่ายและลงทุน แม้จะมีโรงงานและสินค้าแต่การไม่สามารถขายออกและไม่ได้ รับการแก้ไขจากบริษัทกลับกลายเป็นประเด็นที่น่าสงสัยว่า การขยายเครือข่ายเป็นกลวิธีในการสร้างรายได้ โดยไม่มีการจัดการสินค้าจริงจัง ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานกว่า ห้าถึงหก ปีในการดำเนินธุรกิจ ปัจจุบันยังมีความเห็นแย้งว่าคดีนี้ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ แต่เป็นการทำธุรกิจแบบซื้อตรงขายตรง โดยมีการใช้โครงข่ายขยายสินค้าลักษณะร่างแห ผ่านการตั้งโรงงานและนำเข้าสินค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บอสพอยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาการขายไม่ออกแต่กลับขยายเครือข่ายไปเรื่อยๆ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าสินค้าเป็นเพียงกลไกกันข้อกล่าวหาหรือไม้กันเท่านั้น โดยบริษัทใช้โครงข่ายที่สร้างขึ้นเป็นฐานในการดึงเงินจากคนลงทุน มีข้อสันนิษฐานว่าบริษัทได้วางแผนไว้ โดยการกดดันแม่ข่ายให้ตกอยู่ในสถานะตัวประกันหากถูกฟ้องกลับ บริษัทสามารถโต้กลับได้ โดยให้แม่ข่ายอ้างว่าเป็นผู้ถูกหลอกให้ลงทุนเช่นกัน นับเป็นการใช้กลยุทธ์ที่ซับซ้อนและรอบคอบในการสร้างกระแสป้องกันตัวโดยการเบี่ยงเบนความสนใจจากเจ้าหน้าที่และสังคม มีรายงานว่าบอสพอได้วางแผนป้องกันตนเองอย่างรอบคอบด้วยการใช้คนให้ข้อมูลในที่ต่างๆ เพื่อตั้งข้อสงสัยและดึงเวลาการสอบสวนออกไปขณะเดียวกัน บอสพออาจมีแผนสำรัก องค์ในการโอนย้ายสำนวนและเบี่ยงตัวละครเพื่อป้องกันตนเองจากความผิด ประเด็นข้อกล่าวหายังคงเป็นที่ถกเถียงว่าคดีนี้จะถูกฟ้องในฐานะคดีแชร์ลูกโซ่หรือคดีฉ้อโกงประชาชน บอสพออ้างว่าการแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่นั้นไม่สามารถทำได้ เพราะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนในส่วนการโอนเงินเป็นจำนวนมากเพื่อการรับประกันผลตอบแทนที่แน่นอน ดังนั้นจึงมีข้อแนะนำให้แจ้งข้อหาในฐานะฉ้อโกงประชาชนแทน แม้แต่ดาราและบุคคลสำคัญในสังคมยังหลงเชื่อการเข้าร่วมกับบริษัทนี้ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถในการโน้มน้าวและสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกของบริษัท แต่กลับไม่มีใครเคยเห็นสินค้าของบริษัทนี้ในชีวิตประจำวัน ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าสินค้ามียอดขายพันล้านบาทจริงหรือไม่ การแสวงหาความร่ำรวยเป็นสิ่งที่ไม่ผิดหากทำอย่างถูกต้อง แต่หากต้องการรวยจนยอมทำทุกอย่างไม่ว่าจะแอบแฝงหรือกดดันผู้อื่น ก็อาจกลายเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับไม่ได้ บอสพอถูกพูดในฐานะบุคคลที่อาจไม่สนใจวิธีการและใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ คนที่ขยันซื่อสัตย์มักจะพบความยากลำบากแต่ผู้ที่ร่ำรวย เพราะเอาเปรียบผู้อื่นกลับภูมิใจในผลลัพธ์นี้ จึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเกิดคำถามถึงคุณค่าของความร่ำรวย บอสพอมี ผู้สนับสนุนที่ยังคงมองว่าเขาฉลาดและขยันในการสร้างธุรกิจ และมองว่าคนที่วิจารณ์เขาส่วนใหญ่เป็นเพียงผู้ขี้เกียจที่ไม่เคยมีโอกาสจับเงินแสน หลายคนชื่นชมในความสามารถของเขาที่สามารถสร้างได้เร็วขนาดนี้